อายเดินทางมาจากนาเมืองสารคาม เมืองที่มีสมญานามตะกะศิลาอีสาน
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมพี่พิชาติต.ขรรค์ชัยฟาร์มจังหวัดมหาสารคามครับผม นะก่อนอื่นก่อนจะไปรับฟัง EP นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชม คลิปต่อๆไปโอเคครับสำหรับ EP นี้นะครับมาพูดถึง คำถามพี่น้องทางบ้านสอบถามผมเข้ามาว่า ต.ขรรค์ชัยฟาร์มเนี่ยตอนนี้ ทิ้งเชิงทิ้งก๋อยแล้วเหรอเห็นลงแต่พม่านะครับ ก็ถือว่าเป็นคำถามที่ดีมากนะครับซึ่ง ตอบพี่น้องตรงๆว่าผมเป็นคนชอบนักกีฬาตัวเก่ง จะเป็นสายพันธุ์ไหนผมเลี้ยงได้หมดนะครับและก็ทุกวันนี้เราก็ทำทั้งเชิงทั้งพม่าควบคู่กัน นะครับผมมองว่ามันเป็นการสร้างโอกาสให้ตัวเองแล้วก็ เราไม่จำเป็นต้องนำเข้า ครูมวยนะครับตอนนี้ผมใช้ ลูกฟัก ทั้งสายมาและเชิงเนี่ยนำมาเช็คคัดมาออกกำลังกายคู่กัน เพื่อที่เรานั้นจะได้คุณภาพออกมาดีที่สุดนะครับผมเชื่อว่าถ้าครูมวยดีครูมวยเก่งมันก็สามารถวัดคุณภาพของตัวดีตัวเด่นที่จะส่งให้กับพี่น้องได้นะครับ พูดถึงในเรื่องของแนวโน้ม ป่าก๋อยนะครับ มีพี่น้องหลายคนนั้นสอบถามเข้ามาว่าพี่ครับมันมีโอกาสที่จะพลิกกลับมา ได้รับความนิยม มากกว่าม่าหรือเปล่านะครับอันนี้ผมตอบตรงๆเลยนะครับ คือมันเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้าง หนักแน่นเร็วแรง นะครับ ซึ่งมันเป็นสายพันธุ์ที่เอาตรงๆอ่ะเก่ง ถ้าปากหัวตัวเท่าอายุเท่าเนี่ยกินยากนะครับกินยากเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นเรื่องปกติครับที่ตัวดีตัวเด็ดตัวเก่ง มันย่อม หาคู่แข่งขันยากนะครับมันก็จะส่งผล ให้ความนิยมเนี่ยลดลงเป็นเรื่องธรรมดาครับ นะฮะเนื่องจากว่ามันออกแข่งขันหาคู่ยากมันก็เลยทำให้คนเนี่ย เบนไปเลี้ยงฝั่งทางพม่าซึ่ง เขาหาคู่ง่ายนะครับแข่งขันกับใครก็ พอฟัดพอเหวี่ยง นะครับไม่ถึงกับเสียของเสียตัวนะครับคือเราพูดมากไม่ได้อันนี้ก็เล่าให้พี่น้องฟังก็ค่อยไปพูดคุยกันต่อใน แอปพลิเคชันอื่น นะครับอันนี้ก็คือพื้นฐานเบื้องต้นคือ จะให้ป่าก๋อยหายสาบสูญไปจาก วงการนี้เป็นไปไม่ได้ครับ มันก็จะไปควบคู่กันอยู่นะครับก็เหมือนกันกับเพชรกับทองนั่นแหละครับ เพชรกับทอง มีค่ายังไง ก๋อยกับพม่าก็จะมีค่าควบคู่กันไปอย่างนั้น นะครับมันเป็นเรื่องอย่างนี้นะครับทุกวันนี้ผมทำก๋อยเนี่ยผมทำเน้นๆแต่ทำน้อยๆนะครับทำน้อยแต่เน้น แล้วก็เน้นกลุ่ม เน้นกลุ่มตลาดใหญ่ตลาดใหญ่นั่นก็คือinternational นะครับก็คือต่างประเทศเป็นหลักนะครับที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ เน้นให้ติดตาเซียนชาวต่างชาติ คุณทำมาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ นะคุณอย่าไปมองแคบๆแค่ภายในประเทศ นะครับให้คุณมองภาพกว้างๆทำยังไงให้มันติดตาเซียนพี่น้องชาวโลกที่เขากำลังจับจ้องมาที่นักกีฬาของประเทศเรานะครับนี่คือ ที่ผมมาเล่าสู่พี่น้องฟังในทุกวันนี้สรุปก็คือ ที่ต.ขรรค์ชัย ฟาร์มพม่าก็มีป่าก๋อยก็มีนะครับมีเช็คคัดให้พี่น้องชมแทบทุกวัน ในกลุ่มผมจะปักลิงก์กลุ่มไว้ที่คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับใครที่สนใจสายพันธุ์ไหนก็เข้าไปดูการคัดเข้าไปดูการพัฒนา นะครับชอบสายไหนก็เล่นสายนั้นนะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือ เราทำในสิ่งที่เรารักที่เราชอบเนี่ย เราจะมีความสุขกับมันนะครับเราอย่าไปไหลตามกระแส ขอให้เราทำในสิ่งที่เรารักเราชอบให้มันดีที่สุดให้มันติดตาเซียน ชาวต่างชาติให้ได้มากที่สุด นะครับ เน้นย้ำให้มองตลาดกว้างตลาดใหญ่เป็นหลักเราอย่ามองแคบๆเราอย่ามองแค่ตลาดแคบๆ ใครที่ไม่เข้าใจในเรื่องของการทำตลาด เข้าไม่ถึงการตลาดยังไงก็แอดไลน์กลุ่มผมเข้ามาผมจะมีกลุ่มตลาดรองรับไว้ให้พี่น้องนะครับสำหรับการแลกเปลี่ยนสายพันธุ์ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องนี้ด้วยขอให้ทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จทุกท่านครับดูแลสุขภาพด้วยครับสวัสดีครับ